เห็ดเบอร์เกล่ค่ะ หรือเห็ดยอดมะพร้าว มันกอใหญ่กอนั้น ไหนลองไปชิมสิ อันนี้เป็นบ้านเพื่อนของพี่ที่เดินป่าด้วยกันนะคะ ไหนลอง ลองเอาเอาดอกไหนชิม นี่เขาแก่แล้วอะ แก่แล้วแต่ว่ายังเคี้ยวขาดนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าตรงจุดนี้จะเคี้ยวขาดไหมเนี่ยค่ะ นี่ อือหือ กอใหญ่จริงๆ ยังมีอีกกอหนึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเกิดอยู่หลังบ้าน แต่ปีนี้มาเกิดอยู่หน้าบ้าน <laughs> มีเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งเขาชอบกินมาก แต่นี้เก็บไปฝากไม่ได้แล้ว เขาแก่ กอใหญ่มากนะเนี่ยค่ะ ยังฝาดอยู่ ไว้อาทิตย์หน้าถึงจะมาเก็บ ฝาด ฝาดนิดๆ Chicken of the Wood เห็ดแม่ไก่ส้ม แต่ไม่เก็บนะคะ เขาแก่แล้ว โอ๊ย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 ตรงนั้นก็มี กอนี้ กอนี้ทรงสวยเลย นี่กอเนี้ย ไม่ตัดให้ดูนะคะ เพราะว่าเยอะแล้ว อันนี้ก็คือเห็ดที่เคยเรียกเห็ดยาน้ำผึ้ง แต่ตอนนี้ไม่เรียกแล้วนะ จะเรียกเขาว่ายังไงดีก็ไม่รู้ค่ะ อันนี้ยังกินได้ก็ตัดแค่ตรงนี้มาตัดส่วนนี้มาถึงแค่ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลแล้วอย่ากิน ก็แล้วแต่ใครชอบ นี่ นี่นะ เนี่ยค่ะยังกินได้ ช่วงนี้เขากำลังเกิดมาเยอะเลยแหละ เป็นเห็ดน้ำผึ้งหรือฮันนี่มัชรูมนะคะ เกิดอยู่ใต้ต้นโอ๊ก ก็เลยไม่เรียกเห็ดขอนสน เพราะว่าเขาเกิดอยู่ใต้ตอโอ๊กค่ะ นี่มีดอกอ่อน มีดอกอ่อนแล้วก็ มีดอกที่อ่อนแล้วดอกแก่แล้ว แต่ยังไม่เน่านะคะ นี่อยู่ด้านนี้ก็มี ไหนดูสิ งัดไม่ได้นะคะ งัด งัดไม่ได้ จึงเก็บเป็นดอกๆแบบนี้ โอ้โห สดดีจัง อ้าว เธอไปอีกหน่อย นี่ สดมากค่ะ งัดหน่อยก็ได้ นี่ค่ะ งัดออกมา งัดด้วย ให้เหลือติดตอไว้ด้วย เห็นไหม นี่ ดอก ดอกยังอ่อนๆ นี่ โอ้โห กินได้หมด อืม อืม ด้านนี้สิ นี่ ดอก อันนั้นอ่อน งั้นอันนี้งัด นี่ค่ะ งัดง่าย นี่ ฮันนี่มัชรูมสีน้ำตาล ส่วนก้อนนี้เก็บทีละดอก ก้อนนี้ค่อนข้างแก่ แต่ยังกินได้นะคะ ยังมีอีกกอหนึ่งอยู่ด้านนู้น โอ๊ย โอ้โห หลุดเลย เขายังไม่ได้พ่นสปอร์เลยค่ะ ยังกรอบอยู่ สงสารแมลงที่อยู่ข้างล่างอะ เยอะเลย ไปชวนพี่คนนั้นทำน้ำจิ้มรสจัดๆดีกว่าค่ะ ต่อมา กอนี้บ้างสิ กอนี้เป็นไงบ้าง ไม่งัด โอ้ อันนี้ค่อนข้างแก่ไม่เก็บ สวยมาก ถ้าหากทิ้งไว้สักประมาณ สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ค่ะ หรือถ้าจะให้ดีสองอาทิตย์นี่เขาจะกอใหญ่มาก กลีบเขาเนี่ยจะใหญ่มากๆ เคยเห็นครั้งหนึ่งกอใหญ่เท่ากับลูกขนุนเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเห็ดแบบใหญ่ นี่ สวยมาก สวยจริงๆ ตัดผิดค่ะ ตัดผิด ไม่เหลือเลย โอ้หนัก ไม่ตัดไม่ได้ค่ะ
I save it for next ตัดแล้วไปทิ้งที่อื่น
นี่นะคะ นี่ เห็นสีน้ำตาล ไหนมาดูกอนี้ ดูกอนี้สิ อุ้ย ทำไมไปโดนลูกโอ๊กเหรอ โดนรากไม้ เขาติด เขาติดรากไม้ นี่ สีน้ำตาล สวยนะเนี่ย เนี่ยค่ะ สวยเลยแหละ อุ้ยเดี๋ยวกัน สวย เห็ดโดนฝน หลังฝน เฮ้ยนี่นะคะ นี่ ปีที่แล้วเจอโดยบังเอิญตรงนี้ กอใหญ่ แต่ปีนี้เขากอเล็ก โอ้โห ต้นนี้มีหนาม อู้ หนามคม เดี๋ยวก่อน เก็บใบหนามก่อนนะคะ หนาม โอ้ หนาม โอ้สวยจัง สวยสวย ยังอ่อนอยู่เลยค่ะ พี่คนนั้นเขาบอกเขาไม่มีเวลา ก็จำเป็นที่จะต้องเก็บกอเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ นี่นะ อร่อยนะเนี่ย โอ้กอนี้ยิ่งเล็กกว่ากอเมื่อกี้ค่ะ เก็บก็เก็บ เมื่อเขาบอกเขาไม่มีเวลา ไม่ใช่ เล็กมากค่ะ อ่า โอ้ย หักซะแล้ว ว้าว เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เต็มรอบต้นโอ๊กเลย แล้วก็ <laughs> มาเจอเบิร์กเล่ เบิร์กเล่